สวัสดีครับ พบกับเรา Ratchanon_Solarcell ยี่สิบสี่ Channel บานปลายนะครับ เอ่อวันนี้ว่างครับ เป็นวันที่พายุเข้านะฮะ เลยว่าจะ ทำคลิปลงสักหน่อย ไม่ค่อยว่างครับ ช่วงนี้ติดงาน สร้างบ้านแล้วก็ทำร้าน คาเฟ่นะฮะ วันนี้เราจะมาพาชม ระบบของเรานะครับผม ตอนนี้มีประเด็นเรื่องอ่าอ่า อินเวอร์เตอร์ไฮบริดใช่ไหมฮะ ที่ว่าเอาการไฟฟ้า มาสำรองนะครับ ของเราก็เป็นไฮบริดนะฮะ เป็นของ Red Sun นะครับ ตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะฮะ ตอนนี้ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็เลยต้อง เอาการไฟฟ้าชาร์จแบต สักหน่อยนะครับ อ่า มาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สองโวลต์ หนึ่งร้อยแอมป์ พร้อม Active Balance สองตัวนะฮะ ตัวหนึ่ง หนึ่งแอมป์กับ ห้าแอมป์ แล้วก็ วัตต์มิเตอร์ นี่นะฮะ ของ เอ ซี ต่อไป capacitor สาม ล้านฟารัด เบรกเกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ ที่มาใหม่ก็มี Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้ต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ก็จะมีพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ต่อสายแลนนะครับ ส่วน ที่เลือกใช้ ไอ เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สี่ นะครับ โมดูล Wi-Fi แต่ตอนนี้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ ก็เสียบคาไว้เฉยๆ แล้ว ของเราเป็น ABS แยกนะครับ ไม่ได้ใช้ เสียบโดยตรงนะครับ จากการไฟฟ้าเราจะสลับไฟด้วยกันแยก ABS นะครับ ไม่รู้จะต้องไปขออนุญาตหรือเปล่าครับ ระบบเล็กๆ แค่นี้นะฮะ ดูจากคลิปจากคอมเมนต์แล้ว น่าจะวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราเพิ่งจะติดตั้งมิเตอร์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของอินเวอร์เตอร์นะฮะ ใช้ไฟไปแปด แปดหน่วยแล้วนะครับ อันนี้คือของ อันนี้ reset ใหม่นะครับ อันนี้จริงมันก็เยอะกว่านี้แหละ อันนี้ใช้การไฟฟ้าไปหกหน่วยนะครับ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เครื่องใช้ภายในบ้านทั่วไป ย้ำนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ บ้านผมไม่มีแอร์ พัดลมสามตัว หม้อหุงข้าว หนึ่ง ตัว กาต้มน้ำร้อน แล้วก็เครื่อง เครื่องปั่นน้ำผลไม้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ใช้ได้ครับพลิกต่อเนื่องก็ได้ ใช้ยาวต่อเนื่องก็ได้นะครับ เครื่องปั่น อันนี้ consumer นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น ต่อจาก อินเวอร์เตอร์นะฮะ combiner อ่า มาดูแบตกันบ้างครับ แบตของเราสังเกตดูผมไม่ได้ใช้ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ balance อันนี้สองร้อยแอมป์แบตสองร้อยแอมป์ balance สองตัว อันนี้ก็สองตัวแบตหนึ่งร้อยแอมป์ผมจับขนานกันเลยนะครับ ปกติถ้าแดดออกทั้งวันก็ ชาร์จพออยู่นะครับ อยู่ที่แผงด้วย เอามาดูฝั่ง เอ ซี to เอ ซี เออ ดี ซี to ดี ซี นะฮะ ขออภัย <laughs> search เหมือนเดิม อันนี้คือ แผง poly นะฮะ นี่ poly เบเกอร์ poly ครับ ผมใช้ของอันนี้นะฮะ พอดีงบไม่ค่อยมีตอนแรกๆ ตอนนี้ก็ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วฮะ รู้สึกว่าเบเกอร์ ดี ซี มันจะเสียบ่อย อันนี้ poly นะครับ poly poly ต่างวัตต์กันนะครับ แรงดันก็ต่างกันนะฮะ ต้องเรียน แบบนี้ก่อนนะครับ แรงดันต่างกัน แล้วก็จับขนานมาลงไดโอดนะครับ ไดโอด bridge ตัวนี้ห้าขานะฮะ แล้วมาเข้า boost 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 ให้ได้แรงดัน แปดสิบ โวลต์นะครับ เพื่อที่จะเท่ากับ amorphous amorphous ของเราก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์สามแผงนะฮะ โพลีสอง แล้วก็ ดันเข้า โอดบริดตัวนี้นะฮะ ดันเข้าโอดบริดตัวนี้อีกทีหนึ่ง เข้า โอดบริดตัวนี้ปึ๊บ ขึ้นไป นี่พระเอกของเรานะครับ ตอนนี้ไม่ชาร์จนะครับ ไม่ใช่ว่ากลางคืนนะฮะ กลางวันนะฮะ มันเป็นพายุเข้าครับ ทั้งวันทั้งคืนก็เลย ก็เลยบูตไฟไม่ได้เลยนะฮะ สิบสามวัตต์นะครับผม อันนี้ตัวนี้ Black Edition ตัวนี้ Charger Black Edition ตัวนี้ สี่สิบ แอมป์ เราติดพัดลมระบายอากาศเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะตอนแรกใช้แค่ตัวเดียว มันเต็มแม็กเลยฮะ สี่สิบห้า แอมป์ ซึ่งซึ่งวัตต์ ซึ่งแอมป์ของแผงที่ผลิตได้จริงมันเกินครับ ช่วงแดดแรงๆก็พีคไป ห้าสิบ แอมป์เลยนะฮะ ผมก็เลยต้องใช้พระเอกเก่าของเรานะฮะ อันนี้ใช้แผงเดียวนะครับ ห้าร้อยห้า วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แผงเดียวกับ Power เอ็ม อาร์ ตัวนี้ ตอนนี้ก็ผลิตไฟอย่างที่เห็นครับ ห้าสิบ วัตต์ ฝนฟ้าคะนอง จัดเต็ม เบรกเกอร์ เอ ซี ครับ พอดีแยกมาจากตัวเก่าตัวนี้ ไม่ได้ดึงตัวนี้มาฮะ ขี้เกียจ ขี้เกียจพูดง่ายๆคือขี้เกียจอ่ะ <laughs> ไม่มีเวลาด้วยครับ ส่วนมากไม่มีเวลา เราไม่ได้ผสมไฟนะครับ เน้นย้ำว่าเราไม่ได้ผสมไฟ เราดูว่าจะมีจดหมายหรือเปล่าฮะ ของเรามี บี เอ็ม เอส แยกนะฮะ ไม่ใช่ บี เอ็ม เอส ATS ATS ขออภัยครับ บี เอ็ม เอส นั่นของแบตนะครับ ATS นะครับผมแยกมาโอเคครับผม ส่วนอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ